สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเหินฟ้า Channel มีคาเฟ่น้องใหม่นะคะ มาแนะนำอีกแล้ว มันมีทั้งขนม มีเบเกอรี่ มีอาหารหวานอาหารคาว เมนูเครื่องดื่มอีกหลากหลายมากมาย นี่เลยเปิดเลยแล้วกันทุกคน นี่ ลาแมเบเกอรี่นั่นเองนะคะลาแม ลาแมไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือโตมากับ RS นะคะ ก็ต้องนิดนึงอะค่ะ ไปบอกอายุเขาทำไมอะ ร้านนี้นะคะ คาเฟ่นี้นะคะ เขาเพิ่งเปิดได้ไม่นานนะคะ แต่เราแอบสืบมาแล้วว่าเขาไม่ธรรมดานะจ๊ะเขามีสาขาที่ละงูด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นมาขยายสาขาเพิ่มที่ตรังอยู่ใกล้กับแมคโครนะคะแล้วก็ร้านน่ารักมากทุกคนดูการตกแต่งสิคะ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมคะ ท้องร้องดังมากหิวมาก แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอแนะนำให้รู้จักคนคนนี้ก่อนเลย นี่ค่ะ คุณเจนะคะ เจ้าของร้านลาแมเบเกอรี่นั่นเองนะคะ ที่เชิญมาวันนี้นะคะ เพราะว่าอยากจะให้มาแนะนำเมนูให้หน่อยเพราะว่าบางอย่างเนี่ยหน้าตาแปลกใหม่มาก ไม่มีที่อื่นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เจ้าของเขามาแนะนำเองเราจะได้รู้ข้อมูลไง
ได้เลยค่ะ
พร้อมมากเลยค่ะ หิวมากน่ากินมาก เราเริ่มด้วยของคาวก่อนดีไหมคะ อันนี้ไหม
ก็ ตัวนี้ก็ได้ค่ะเป็น
อันนี้หน้าตาเก๋ไก่มากเลยมันคืออะไรคะ ชื่อเมนูอะไรเอ่ย
ข้าวผัดแกงไตปลาแห้งครับแล้วก็เราจะเสิร์ฟด้วยปลาหวานปลาหวานเนี่ยจะเป็นปลาหลังเขียวจะคัดสรรเฉพาะปลาเรือเล็กเท่านั้น
โอ้ อันนี้ทำไมข้าวถึงมีแบบ มีสีคือคลุกอะไรเอ่ย
ก็คือเราจะเอาข้าวเนี่ยไปผัดกับไตปลาแห้งก่อนเพื่อให้มันมีรสชาติสักนิดหนึ่ง
หวานนิดๆ
ใช่ ก็จะตัดกับตัวเครื่องแกงไตปลาครับ
อ๋อถ้าทานคู่กันคืออร่อยเลย
ใช่ค่ะ
ตายแล้วทุกคน on top ดีกว่าเนาะอย่างนี้เลยเนาะ โอ้ยตายแล้ว อร่อยอ่ะ โอ้ยไม่ไหวแล้วต่อไปเลยค่ะ
ตัวนี้จะเป็นสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลครับตัวนี้
อันนี้ขี้เมานะคะ ทางนี้ก็ขี้เมาพอสมควรค่ะ
ใช่ค่ะ <laughs>
นี่เขามาจัดเต็มเลยนะ มีกุ้ง มีหอยแมลงภู่ มีปลาหมึกนะคะ แล้วก็มีเรา ไม่เกี่ยว ใส่เห็ดใส่ทุกอย่างคือแบบเครื่องแน่นมาก ข้างหลังอิจฉาแล้วละเซหลังกล้องอ่ะ กินแล้วนะ
เป็นไงบ้างคะ
อันนี้ไม่เผ็ดเกิน
ใช่ค่ะ
หอมพริกไทย คือพูดยังไงดีมันกลมกล่อมอ่ะ ไม่เค็มไปไม่หวานไป โอเคเลย อร่อย อันนี้คืออะไรคะ
โอเคค่ะ ตัวนี้จะเป็นพิซซ่า homemade ของทางร้านนะคะ อันนี้จะเป็นแป้งหนานุ่มนะคะ ก็ความพิเศษ ของแป้งเนี่ยก็คือจะนุ่มจริงๆ จะไม่แข็งจะไม่กระด้างค่ะตัวนี้ คุณเหินลองทานดูแล้วก็ซอสพิซซ่าเนี่ยจะเป็นซอสที่เราทำเองด้วยค่ะ
แป้งมันไม่เหมือนที่อื่นจริงๆด้วยอ่ะแนะนำนะคะทุกคนถ้าใครชอบทานพิซซ่าลองเปิดใจมาลองเหินมั่นใจว่าหลายคนจะต้องติดใจเหมือนเหินแน่นอน ช่วงเวลาที่เหินฟ้ารอคอยก็มาถึงแล้วที ทุกคนขาสายหวานมาห้ามพลาดนะนี่ทุกคนดูสิเฮ้ยมันมีเยอะกว่านี้นะ แต่ต้องขอโทษเลยเพราะว่าโต๊ะมันวางไม่พอ ถามก่อนเลย ทำเองหรือเปล่าคะ
ทุกอย่างทุกเมนูทำเองค่ะ
ไม่ได้รับมาเลยเหรอ
ไม่รับจากที่ไหนค่ะ เราผลิตเองทำเองทุกอย่างทุกขั้นตอน
ทุกเมนูเนี่ยนะคะ
ทุกเมนูเลยค่ะ
ขอโทษนะคุณได้นอนไหมคะ
<laughs>
เอาจริงๆเพราะว่าอันนี้เป็นสายหวานนะคะคือเป็นสายเบาหวานอ่ะไม่ใช่คือเป็นสายชอบกินขนมหวานนะคะลองเลยค่ะเมนูไหนดีคะ
ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็น signature ของร้านก็จะเป็นตัวจำปาดะมะพร้าวอ่อนตัวนี้ค่ะ
ขอดูหน่อย
ได้เลยค่ะ
อันนี้เหรอคะ signature
ใช่เลยค่ะ
มีกลิ่นอะไรสักอย่าง
จะเป็นจำปาดะค่ะตัวนี้เราจะใช้เนื้อจำปาดะผสมลงไปในเนื้อเค้กค่ะตัวนี้
แล้วก็ข้างบนเป็น
จะเป็นมะพร้าวอ่อนค่ะ ซึ่งมะพร้าวอ่อนเนี่ยเราจะเลือกคัดสรรเนื้อมะพร้าวที่นุ่มกำลังดีค่ะ ไม่อ่อนหรือก็ไม่แข็งเกินไป ตัวเนื้อเค้กจะไม่มีผงฟูแล้วก็ไม่มีเนยเลยค่ะ แล้วก็สารกันบูดก็ไม่มี คือพื้นฐานหลักๆของเค้กที่นี่ แล้วก็ทุกขั้นตอนเนี้ยก็คือเค้กจะสามารถเราอยู่ในตู้เย็น แต่การที่อยู่ในตู้เย็นเนี่ยก็จะมีความพิเศษอีก คือเขาก็จะไม่แข็งกระด้าง
อ๋อ
แม้ว่าลูกค้าจะซื้อไปวันนี้ทานไม่หมดใส่ตู้เย็นไว้
แสดงว่าก็ยังนุ่มนิ่ม
ก็ยังนุ่มเหมือนเดิมนี่คือจุดเด่นที่ทำให้ลูกค้าวนซ้ำกลับมาซื้อขนมเค้กที่นี่
อ้ายตายแล้ว น้องคะ พี่เอา10 กล่องนะคะ คือพี่จะเอาไปทดสอบความนุ่มที่บ้านนะคะ
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
พร้อมนะคะทุกคนเราจะลองเมนู signature ของทางร้านนะคะว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า
เชิญเลยค่ะ
บ้าบอ ไม่ต้องเคี้ยวอ่ะไม่ต้องเคี้ยวเลยอ่ะ
ความพิเศษของเค้กจำปาดะเนี่ย
นี่หอมจังปะน่ะ
สามารถ ทำให้คนเปลี่ยนใจมาได้หลายคนแล้ว เพราะว่าถ้าเป็นจำปาดะผลสดเนี่ยค่อนข้างที่จะมีกลิ่นแรงทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่ชอบเลย แต่ว่าด้วยความพยายามที่จะให้ลูกค้าได้ลองสัมผัสของใหม่ก็เลยบอกว่าลองชิมดูก่อน ไม่พอใจไม่ต้องคิดเงิน มันเลยเป็นที่มาแบบทำให้ทุกคนเปลี่ยนใจเกือบทุกคนค่ะเกือบ 100% คาราเมลคัสตาร์ดครีมชีสค่ะ เป็นครีมชีสนะคะ
หน้าตาดีอ่ะกินเลยนะทุกคน คาราเมลใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ทางร้านเนี่ยก็มาดัดแปลงอีกก็คือตัวถ้าเป็น character ของคาราเมลจริงๆอ่ะเขาจะมีความขม เราก็เลยมาดัดแปลงสูตรอีกนิดนึง เพื่อจะให้หลายๆคนทานได้ง่ายๆ ก็จะเป็นบราวนี่หนึบของแท้เลยค่ะตัวนี้
อันนี้ก็แท้ค่ะสายกินที่แท้ทรูนะคะอุ้ยทุกคนงานดีมาก กินเลยนะ ไม่ไหวแล้วอ่ะ อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ น้องคะเพิ่มอันนี้อีก5ค่ะไม่ไหวแล้วอ่ะอันนี้ดีมากเลยเฮ้ยทุกคน เป็นบราวนี่ที่ดีงามนะมาต้องสั่งนะ
ใกล้เคียงนิดนึงก็เป็นช็อกโกแลตหน้านิ่มก็ได้ค่ะตัวนี้ความเข้มข้นของช็อกโกแลตก็จะจัดเต็มเหมือนกันค่ะตัวนี้
นี่ทุกคนหน้าตาน่ารักอะ
ใส่ฟลอยด์เพราะว่าตัวนี้จะขายดีเหมือนกันค่ะบางคนชอบหิ้วไปตามต่างจังหวัดไปกรุงเทพอะไรเงี้ยเราก็เลยเปลี่ยน packaging ให้หิ้วง่ายนิดนึง
ค่ะ
คือช็อกโกแลตหน้านิ่มอ่ะมีเกือบทุกร้านแต่ว่าที่เนี่ยมันจะแตกต่างนิดนึงเดี๋ยวคุณเหินลองชิมดูค่ะว่าแตกต่าง
ใช่มีกับทุกร้าน นิดนึง นิดนึงน้ำหนักที่ขึ้นคงไม่นิดนึง <laughs> ตายแล้วเราต้องเติมความหวานนะเนาะ มันข้างบนมันนิ่มข้างล่างมันหนึบมันคืออะไรอ่ะ
ก็คือเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มของลาแมร์เบเกอรี่ค่ะ
ต่อไปฉันอยากกินอันนั้นน่ะ
อันไหนคะตัวนี้
นู้นน่ะ
ตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคได้ค่ะ
ได้ข่าวว่าเป็นเมนูใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นเมนูใหม่คือด้านในตัวนี้จะเป็น
ตายแล้ว
ชูครีม ซอสมะพร้าวอ่อนจะมีมะพร้าวอ่อนอยู่ด้านในนะคะ
ตายแล้วแค่สั่งมาถ่ายรูปก็เก๋แล้วอะบ้าจริงกินเลยนะใช้มือได้ไหมอะเรา
ต้องใช้มือ
เป็นคนเรียบร้อยอะมือนะโอเค ขอ how to กินยังไงให้ดูสวยค่ะ มีไหมคะแฟนเพจครับพิมพ์มาเลยค่ะคอมเมนต์มาค่ะ ขออนุญาตเปิดฝา เพราะว่าเราอยากกัดให้ทุกคนเห็นทุกคนพร้อมไหมคะ ขอเอฟเฟกต์นิดนึงค่ะไม่มีแล้วค่ะ ทุกคน คนยังไม่เห็นเลยอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะซอสมะพร้าว
ใช่ค่ะเป็นซอสมะพร้าวค่ะ
คุณคิดได้ไงอ่ะ
ก็เป็นคนชอบค่ะชอบมะพร้าวอยู่แล้วด้วย
เฮ้ยนี่คือเขาแบบมีของอ่ะแอบไว้ข้างในด้วยอ่ะเมนูนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
พานาคอตต้าค่ะ
อ๋อที่มันเป็นงูใช่ไหมคะ
เอ้ยอันนั้นอนาคอนดา
อันนี้แตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างคะคุณเจ
ก็พานาคอตต้าของเราจะทำให้ตัวเนื้อพานาคอตต้ามันจะนุ่มกำลังดี
เฮ้ย สีส้มๆด้านบนนี่คือ
จะเป็นเสาวรสค่ะใช่ค่ะก็คือเป็นซอสเสาวรสของเราค่ะ
เสาวรสสดเหรอคะ เป็นซอสคือเรา อยากชิมเลยนะ มันมีเนื้อส้มแล้วก็บอกไม่ถูกอ่ะอุ้ยอันนี้ดี หวานหวานเปรี้ยวๆมี
สดชื่นค่ะตัวนี้
โอ้ย ถ้าทานเย็นๆเข้าไปอีกนะคือแบบมาอากาศร้อนๆแล้วได้ทานถ้วยนี้นะ โคตรฟินอ่ะทุกคน แอบสอบถามราคานิดนึงอันนั้นกี่บาทคะเมนู signature ก่อน
ถ้าตัวนี้จะ 85 บาทค่ะ85บาท
หน้าตาอย่างนี้ 85 บาท
ใช่ค่ะ
ขอดูหน่อยค่ะ85 บาท
ใช่ค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล85 บาท คือปกติมาเราทานเค้กมันก็เป็นชิ้นเนาะสามเหลี่ยมก็เราก็ว่าราคาก็รับได้แต่นี่85
ใช่ค่ะ
บาท ทาน3คนยังได้เลยจ้ะ ไม่แพงนะคะทุกคนต้องมาแล้วล่ะ อะไรดีอันนี้อยากรู้ราคา
ตัวนี้เหรอคะเป็นราคาน่ารักค่ะ35บาท
35 บาท
ค่ะ
เมื่อกี้เหมาไปแล้วใช่ไหม พรุ่งนี้ก็มาเหมาอีก อันนี้คืออะไรคะ
ตัวนี้จะเป็นตัวลิ้นจี่กุหลาบชีสพายค่ะ
มาลุยเลยนะคะทุกคนเฮ้ยอะไรอ่ะทุกคนมาดูอะไรนี่ คือทำไมมันนิ่มขนาดนี้อ่ะ
ใช่ค่ะ
เข้าใจว่าเมื่อกี้ออกแรงอย่างแรงเลยนะตั้งใจจะเสียบให้มันแบบกลัวตัดไม่ขาดไง
จะเป็นแครกเกอร์ค่ะแครกเกอร์แต่ว่าเราทำมาเนี่ยให้มีความกรอบพอดีแล้วก็นุ่มๆนิดนึงค่ะจะไม่แข็ง
ก็ใช่มันไม่แข็งเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมีตัวหนึ่งนะคะที่เจอยากจะนำเสนอก็คือจะเป็นตัวเค้กไข่ฟูค่ะ
อันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นเค้กชิ้นแรกที่ทำ ก่อนที่จะมาเป็นร้านเบเกอรี่เนี่ยค่ะ
อืม นี่ทุกคน
เป็นเค้กไข่ฟูรสวานิลาค่ะ
ได้กลิ่นของไข่จริงๆ
ใช่ค่ะ
แต่ไม่คาวแบบอารมณ์เหมือนเรากินคล้ายๆเรากินขนมไข่แต่ในรูปแบบของเค้กอ่ะนี่ทานคู่กับกาแฟนะที่สุดเลยที่นี่มีเครื่องดื่มด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะ
กาแฟสดมีไหมคะ
มีค่ะ
อเมริกาโน่คาปูชิโน่มีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
น้ำผลไม้ปั่นมีไหมคะ
มีค่ะผลไม้สดน้ำส้มเสาวรสทุกอย่างมีหมดค่ะ
อันนี้คือ
จะเป็นเค้กกล้วยหอมหน้าธัญพืชค่ะ
นี่ทุกคนนะคะเห็นเลยเขาใส่ธัญพืชมาแบบจัดเต็มมาก
เราจะใช้กล้วยหอมทองนะคะปั่นลงไปในเนื้อเค้กเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นเค้กกล้วยหอมทั่วไปเนี่ยจะออกสีโทนแบบเข้มๆกว่านี้หน่อยจะแบบเหมือนเข้มๆแต่ว่าของเราเนี่ยก็คือจะออกแบบขาวๆนิดนึงค่ะก็จะเป็นสูตรทางร้านเหมือนกัน
อ๋อใช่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 ค่ะ แสดง นี่ร้านนี้นะคะเขามีการแบบไม่ใช้สูตรสำเร็จอะทุกอย่างคือเขามาทำมาแดปใหม่หมดเลยอะ
ใช่
เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เราเจอแล้วสิ่งแรก อ่ะดูนี่หนึ่งสองสาม เฮ้ยคือมันนิ่มล่ะนิ่มอะนิ่ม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 อะ หอมกล้วย ชัดเจนไม่หวานไปเป็นความหวานที่ลงตัวอร่อยค่ะ
มีตัว Red Velvet Brownie Cream Cheese ฝั่งนู้นค่ะ
ตายแล้ว ข้างบนคืออะไรคะคุณเจ
จะเป็นครีมชีสค่ะ
อร่อยอ่ะ ช็อกโกแลตคือแบบนุ่มหนึบเยิ้มข้างบนคือหอมไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะอันนี้อร่อยจริง อันนี้กี่บาทคะคุณเจ เมนูนี้ค่ะติดใจอ่ะ
ตัวนี้เหรอคะ เท่าไหร่นะ70 บาทเลยค่ะตัวนี้
ข้างหลังมีบอกอยู่ด้วย
มันเยอะค่ะมันเยอะมันเยอะ
ทุกคนอยากรู้พิกัดร้านแล้วใช่ไหมคะคุณเจคะบอกพิกัดร้านหน่อยค่ะ
พิกัดร้านของเรานะคะหาไม่ยากเลยค่ะอยู่ใกล้แมคโครตรังนะคะห่างมาประมาณ100 เมตรค่ะสามารถหาที่จอดรถหน้าร้านได้เลยค่ะ
อยู่ฝั่งเดียวกับแมคโครค่ะทุกคนหาง่ายมากนะคะพอถึงแมคโครปุ๊บชะลอรถมองป้ายเบเกอรี่ได้เลยเจอแน่นอนจ้ะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อได้ช่องทางไหนคะ
ก็สามารถ search หาในเพจได้เลยค่ะชื่อลาแมร์เบเกอรี่พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะคะร้านจะเปิดตอน
แบบนี้เลย
8 โมงครึ่งจนถึง 6 โมงเย็นนะคะเปิดทุกวันค่ะยกเว้นวันพุธค่ะ
สายคาเฟ่สายร้านอาหารสายอะไรก็แล้วแต่คุณมาร้านนี้รับรองคุณจะต้องประทับใจ ดีดามากเห็นไหมคะสำหรับวันนี้ฮันต้องขอตัวไปแล้วนะคะดูตรงหน้าไหมคะเดี๋ยวจะไปฟาดให้เรียบเลยนะคะไปกินต่อก่อนนะแล้วก็ฝากติดตามเพจเหินฟ้า Channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเราด้วยแล้วเราจะสรรหาร้านอาหารเด็ดๆแบบนี้มาฝากทุกคนอีกทุกคนนะคะก่อนไปนะคะอย่าลืมถ้ามาร้านนี้นะคะเช็คอินให้เขาด้วยรีวิวเขาด้วยและที่สำคัญนะคะอย่าลืมบอกมาจากเหินฟ้า Channel นะคะได้อะไรคะไม่ได้ค่ะดิฉันดีใจค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> บ๊ายบาย